วันนี้เราจะพ่นทุเรียนกันครับ เครื่อง5แรงครับ
โอ้รอสองคนจะดู นี่ใช่จะถึงแล้ว
ฮอร์โมน
ขวานที่มีวอกมันไม่ได้
นี่ไรพอ
ฮอร์โมนทั้งนั้นละ หนืดตัวนี้มันเป็นพลังเขียวหนืด
ฮอร์โมน เครื่องพ่นยามิซูบิชิครับ